ครับท่านผู้ชมครับผมอยู่บนทางด่วนนะครับถนนตัดกับสุทธิสารนะครับที่ทางจะไปดอนเมืองนะครับ บนนี้จะมีรถเยอะเลยนะฮะระหว่างตรงข้ามนี้ก็จะเป็นห้างเซ็นทรัล นะครับ ห้างเซ็นทรัลแล้วก็ทางไปรัชดาพระรามเจ็ดนะครับทีมงานนะทีวีนิวฮะออกพื้นที่ถ่ายนะครับท่านผู้ชมครับก็บนนี้ไปถึงนู่นนะครับถึงนู่นเรื่อยๆนะครับ ภาพข้างล่างนะครับเป็นภาพนะครับที่แยกที่จะไป สะพานควายนะครับมีรถข้างบนที่จอดเต็มถนนแต่ส่วนข้างล่างก็จะเกิดความวุ่นวายสักนิดนึงนะครับน้ำท่วมเยอะพอสมควรทีเดียว รถที่สูงสูงก็ไม่สามารถที่จะวิ่ง ลงจากทางนี้ไปได้นะครับทางที่ไล่ไปทางโน้น จะไปออกเสมียนนารีนะครับก็ต้องลุยน้ำไปเรียกว่าครึ่งคันทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นู่นนะฮะ ก็ลำบากมากพอสมควรครับ เรียกว่าในกรุงเทพมหานครนี้ก็ถือว่าขั้นวิกฤตทีเดียวนะครับตอนนี้นะฮะน้ำไหลมาเรื่อยๆนะไหลหลากมาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะหยุดเมื่อไหร่นี่ต้องดูตามภาพนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับอยู่ตรงนี้ครับ ระหว่างสะพานควาย เสียงก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับออกพื้นที่ทุกวันทุกคืนเหมือนกันเมื่อคืนก็ไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็อยู่ที่เนี่ยแถวแยกสะพานควายแต่อยู่บนถนนบนทางด่วนนะครับน้ำท่วมเยอะพอสมควรรถทั้งหมดก็มาอยู่อย่างที่เห็นนี่นะครับ เนี่ยรถกำลังจะดำน้ำมานะรถนะครับไม่ใช่เรือนะผู้ชม ดำน้ำมาเรื่อยๆอยู่ที่จะไปพ้นไหมนะครับเดี๋ยวดูดูพร้อมกันว่าจะไปพ้นหรือเปล่าครับ ครับ โอ้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ สัญจรจะลำบากเท่าที่ควรนะครับ อันนี้เป็นถนนนะครับเป็นถนนไม่ใช่คลองนะฮะอันนี้เป็นชาวบ้านที่ จะออกมาทำงานหรือออกมาซื้ออาหารนะครับ คูโบต้านะครับจูงลากนะครับ